ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งของภาคอีสาน ค่ำคืนอันวังเวง แสงจันทร์นวลสว่างปานดวงอีเกิง แต่ผู้คนกลับปิดประตูหน้าต่าง เข้านอนแต่หัวค่ำ เพราะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า ถ้าผู้ใดพบเจอหญิงแปลกหน้าในตอนกลางคืนนั้น สิมีอันเป็นไป <laughs>
แต่เรื่องราวของนายฮ้อยกระจ้อยร่อยก็ยังคงดำเนินต่อไป เพราะเขาก็คือนายฮ้อยผู้เก่งกล้าพร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ <laughs>
แต่เรื่องราวในครั้งนี้บ่คือทุกครั้งที่ผ่านมา ณ หมู่บ้านอีสานเล็กๆแห่งหนึ่งนั้น เสียงหมาหอนดังระงมมาจากทุกทิศทาง ลมกลางคืนพัดโบกพาเอาเงาต้นไม้ใหญ่โวบวาบน่าขนลุก ทุกคนในหมู่บ้านต่างปิดประตูหน้าต่างเงียบสนิท บ่มีไผกล้าออกข้างนอก เพราะรู้ดีว่าคืนนี้ผีแม่หม้ายกำลังออกอาละวาด บักหล่าเอ้ย มื้อนี้ต้องเข้านอนแต่หัวเว็นเด้ บ่ให้ผู้ชายออกไปไสเด้อ เดี๋ยวมันสิเอาไปกินอีก ข้อยย้านหลายเด้ ข้อยย้านหลาย สมกับคำเพิ่นว่า นอนบ่ตื่นมาสองมื้อแล้ว คงบ่รอดดอก นั่นล่ะค่ะ นี่คือความน่ากลัวของผีแม่หม้าย หญิงสาวผู้โหยหาความรักในตอนกลางคืน แต่ทว่าในครั้งนี้ เธอจะพบรักกับนายฮ้อยกระจ้อยร่อยของเฮา และผลสิออกมาเป็นจั่งใด มาติดตามกันได้ หลังจากค่ำคืนที่ผีแม่หม้ายออกอาละวาด หลังจากนั้นมาบ่โดน ก็มีเสียงซุบซิบเล่าลือกันว่า ชายหนุ่มหลายคนในหมู่บ้านต่างล้มป่วยหลับบ่ยอมตื่น มันถูกบางสิ่งบางอย่างครอบงำ บางรายถึงขั้นเสียชีวิตโดยไร้เหตุผล ความหวาดกลัวนี้แพร่ไปทั่ว ชาวบ้านพากันหาวิธีแก้ไข
เฮาสิเฮ็ดจั่งใดกันดี ข้อยย้านผัวข้อยเป็นคือกันเดะ
ไปหาหลวงพ่ออยู่วัดบ่ล่ะ ให้เลาแนะนำไปรดน้ำมนต์หรือเราสิเฮ็ดหุ่นฟางเฮ็ดปลัดขิกมาแขวนไว้หน้าบ้าน มันก็สิช่วยได้เดะ
นั่นล่ะค่ะ นี่คือความหวาดกลัว มันบ่เคยปราณีไผ ไทบ้านต่างมุงกัน หารือกัน หาทางออก และในที่สุดก็ตกลงได้ว่าสิไปหาหลวงพ่ออยู่วัด เพื่อให้เพิ่นทำนายทายทัก เช้าวันถัดมาพวกชาวบ้านต่างรวมตัวกันแล้วไปหาหลวงพ่ออยู่วัด เพื่อปรึกษาและหาทางแก้ไขในเรื่องนี้ นั่นนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ ผีแม่หม้ายมันสิฆ่าผู้ชายตายอีกหลาย บัดนี้สิเอาจั่งใดดีล่ะเจ้าค่ะ นั่นล่ะค่ะ หลวงพ่อเพิ่นก็ประนมมือหลับตาเงียบนั่งเบิ่งทางในอย่างหนักแน่น ก่อนเอ่ยขึ้นว่า
ใจเย็นๆโยม มีแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่สิปราบมันได้ คือชายผู้มีจิตใจอันแน่วแน่และมั่นคง เขากำลังสิมา ใจเย็นๆเด้อ
ระหว่างนั้นชายหนุ่มในหมู่บ้านหลายคนก็ทยอยล้มตายไปเรื่อยๆ บางรายถึงขั้นเสียชีวิตโดยไร้เหตุผล ความหวาดกลัวนี่แพร่ไปทั่ว ชาวบ้านพากันหาวิธีแก้ไข ทำหุ่นฟางแต่งเป็นผู้หญิง เอาไปตั้งไว้หน้าบ้าน หวังลวงตาผีแม่หม้ายบ่ให้มาพรากชีวิตผู้ชายไปอีก
แต่ทุกอย่างก็ยังคงดำเนินไปด้วยความสยดสยองนี้ น่ากลัวที่สุดเลย
แต่ถึงกระนั้นก็มีหมอผีคิดสิมาลองดีทำพิธีปราบ แต่ยังบ่ทันได้ทำพิธีให้เสร็จ ผีแม่หม้ายก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าแผ่รังสีอำมหิต จนหมอผีสิ้นฤทธิ์ต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน
หมอผีเหรอฮิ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 เจ้าก็เป็นผู้ชายนี่นะ มาเป็นผัวข้าซะดีๆฮิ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 ที่รักมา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 อยู่กับข้าซะดีๆ
นั่นล่ะค่ะ หมอผีก็หมอผีโลด ณ วินาทีนี้ก็โตไผโตมันกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง และแล้วนายฮ้อยกระจ้อยร่อยของเฮาก็ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้พร้อมกับขบวนควายสามตัวของเขา เขาเป็นชายรูปร่างผอมสูง หนวดเครารุงรัง จมูกโด่ง ตากลมโต เบิ่งจั่งหนึ่งก็หล่อเด้ล่ะเนาะ เดินเข้ามาในหมู่บ้านด้วยท่าทางกวนๆ แต่แฝงความน่าเชื่อถือในแบบของเขาเอง <laughs> ชาวบ้านที่เห็นต่างพากันแน่ใจว่า นี่แหละคือวีรบุรุษของเรา <laughs> มาซอยปราบผีแม่หม้ายให้แน่จ้าท่านนายฮ้อย
สวัสดีผมคือนายฮ้อยรูปหล่อ <laughs> ในปัตตภีนี้คิดว่าไม่มีใครสู้ได้ <laughs>
เมื่อก้าวเข้าสู่เขตหมู่บ้าน ความวิเวกวังเวงก็เกิดขึ้นทันที เสียงหมาหอนรั่วๆ เป็นตะขนลุกแท้ เฮ้ย น่ากลัวที่สุดเลย
โอ้พระเจ้าเสียงหมาหอนต้อนรับเลยขอเป็นเป็นแนวใหม่ได้บ่ หน้าขาวนวลสว่างปานดวงอีเกิงยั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 ง
นั่นล่ะค่ะ บรรยากาศพาไป ควายทั้งสามตัวก็พลอยหวาดกลัวไปนำ ถึงสิเป็นควาย แต่ก็มีหัวใจเด้เนาะ และในคืนนั้นเอง การมาของนายฮ้อยกระจ้อยร่อย ก็บ่ลอดสายตาของนางผีแม่หม้ายไปได้
ว้าว คนอีหยังมาหล่อแท้ หล่อมาล้ำมาเหลือ หล่อฟิวหล่อฟาดหล่อตะมุดดินแห่งนี้แท้นอ ตูเป็กไม้เลยจอบจูบ จังสีต้องขอเบอร์ขอไลน์ขอเฟซเอามันทุกอย่างเลย
นั่นล่ะค่ะ ความฮักบ่เข้าไผออกไผ เกิดขึ้นแล้วมันก็หำฮีหำฮ้อน นางผีแม่หม้ายก็ได้วางแผนการเอาสมบัติเงินทองมากมายมาล่อใจกระจ้อยร่อย หากเขารับรักและไปอยู่กับเธอ เขาสิสบาย บ่ต้องมาขายควายอยู่แบบนี้ ขณะที่กระจ้อยร่อยลังเล คล้ายจะหลงกลของนางผีร้าย ควายทั้งสามตัวของเขาก็วิตกว่าเจ้านายของมันสิไปทางเขา พวกมันทั้งสามตัวจึงได้ตัดสินใจรวบรวมความกล้าเท่าที่ควายอย่างมันสิเฮ็ดได้ วิ่งเข้าไปชนนางผีแม่หม้าย จนทำให้นายฮ้อยนั่นมีสติกลับคืนมา นั่นล่ะค่ะ ควายพาโตได้ดีอีหลี หลังจากคืนสติกลับมา กระจ้อยร่อยก็ได้ร่ายคาถาเพื่อขับไล่วิญญาณผีร้ายทันที
โอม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 เทียลงสาละวันเทียลง เทียลงสาละวันเทียลงเทียลงแล้วลงลงหมอสนามพี่ร้ายเยอะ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 
เมื่อได้ยินเสียงสวดคาถาผีแม่หม้ายก็ฮ้อนฮนทนบ่ไหว วิญญาณสลายลงไปในหม้อดินทันที แล้วทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติสุข นั่นล่ะค่ะ ในเสี้ยววินาทีของความเป็นความตาย สติคือสิ่งสำคัญบ่แพ้สตางค์เลยแม่นบ่